ครับ สวัสดีครับผม หลังจากที่ เฮ็ดแบบแล้วแล้ว นี่ก็ มารอเตาแล้วครับ รอไปได้ครึ่งหนึงแล้วครับ ใส่โครงเหล็ก ตรงกลางก็ตรง ไว้แต่ใส่ลิ้นเตา ครับ แบบก็ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไม้ใส่ เพื่อถอดออกมาแล้ว ก็จะได้ นะครับหน้าเตาที่ ตรงใส่ฟืน ใส่ฟืนเข้าไป ครับรอบๆเตาก็ ในแบบรอเฮากับมัดเหล็กนะครับ มัดเหล็กโค้งไปตามนี้นะครับ ตรงนี้รูปปล่องครับ เดี๋ยวเอาท่อ พี วี ซี มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ เวลารอเสร็จ ก็จะถอดออก เพื่อให้ได้ปล่องนะครับ อันนี้ตรงนี้เพราะมันหมาดเราก็จับหมุนๆเล็กนิดนึงแล้วก็ถอดค่อยๆถอดออกนะครับ เพื่อบ่ให้ ถ้าปล่อยให้แห้งเลยก็จะถอดออกยากนะครับสำหรับ แบบเตาที่เราเฮ็ดเตามีปล่องนะครับจะได้ความทนทาน นะครับใส่ฟืนก็ได้หุงถ่านก็ดี ให้พี่ให้น้องเบิ่งกันครับเพื่อว่า พี่น้องอยากเฮ็ดนะครับเฮ็ดง่ายๆเอาก็ได้นะครับ เอาแบบแบบใดก็ได้ที่ พี่น้องมีอยู่ในบ้านในเฮือนเฮาบอกว่าสิเป็นกระถางถัง ถังสีนะครับก็สามารถ เฮาสิมาเฮ็ดเตาใช้เองได้นะครับ ปูนลูกหนึ่งก็เฮ็ดได้หลายครับผม ครับ ตอนนี้ก็รอเต็มแล้ว รอมันมาเฮาก็ถอด ปล่องกลาง นะครับปล่องนี้ออก แล้วก็ ปล่องควันออก ตกแต่ง ที่มาดมืออื่นนะครับ มืออื่นตอนเช้าก็แกะ ตอนนี้รอยามค่ำๆนะครับ คงสิ แกะบ่ทันนะครับมื้อนี้เอาไว้ตอนเช้า นะครับ ตอนถอดแบบก็จะให้ พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ วิธีการเทก็เท เทแล้วก็ เราจะคอยตกแต่งอีกรอบหนึ่งแบบก็บ่ได้ยากครับบ่ได้ซับซ้อนเอาไม้ยัดเอา เน็บเอาหยังไปนะครับ มีวัสดุใกล้ๆมือก็เอาใส่นะครับเพื่อจะได้เตา ไว้ถ้า ใช้เอง ก็ ในลักษณะนี้ให้พี่น้องได้ เห็นกัน แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ อยู่ได้โดน ผมรอชุดก่อนนะครับอยู่ได้ แปดปีนะครับแปดปี แปดปีก็พังแล้วครับตอนนี้พังไปแล้ว ก็เลยได้เฮ็ดแบบใหม่แบบเก่าน่ะผุหมดครับ เป็นแบบใหม่ ครับมันผุมันพังหมด ก็เลยได้มาเฮ็ดใหม่เป็นแบบเหล็ก เอาไม้เฮ็ดก็ได้ครับโดย ครับกุให้มัน ได้รูปทรงกลมลักษณะนี้แหละครับถ้าเป็นเหล็กก็จะง่ายถ้าเป็นไม้ก็ บ่ได้ลงทุนนะครับเหล็กก็บ่ได้ลงทุนดอกทางเผาถ่าน ครับที่ก้นมันผุก็เลยเอา มาตัดมาผ่าเฮ็ดแบบหล่อเตาจังพี่น้องเห็นนี่แหละครับ ตรงนี้เขาถอดออกก็จะเป็นหน้าเตา หน้าเตาจะไม่รู้มาถึงตรงกลางนี่ เขา พอได้ เฮ็ดใช้เองนี่แหละครับบ่ได้เน้น เป็นธุรกิจแนวใดดอก ใช้เองในครัวเรือนเพื่อประหยัดต้นทุนในช่วงของ นะครับบ้านเมืองเฮาข้าวยากหมากแพง แนวใดประหยัดได้ก็ประหยัดเอา เพื่อ สิได้มีเงิน นะครับหมุนเวียนในครอบครัวเรื่อยๆไป กับ พอปูนมาเฮาก็ต้อง ถอดแบบเตา เพื่อ นะครับกระดาษจะบ่ได้แห้ง ปอง ปองควันออกนะครับ นี่หน้าเตา นะครับหน้าเตา ไว้ ใส่ฟืนนะครับ หน้าเตาตัวนี้ก้นเตานะครับด้านล่างก้นเตา ส่วนแบบยังเอาข้าวไว้อยู่ เพื่อให้พยุงนะครับ ปูนที่ยังไม่ทันแห้ง ครับส่วนที่เอาออก ก็ นะครับจะมีแบบตัวนี้ นะครับแบบตัวนี้คือใส่หน้าเตา หน้าเตาปูนยังหมาดๆอยู่นะครับ เราก็ดึงออกซะก่อนห่อกระดาษนะครับห่อกระดาษแล้วก็ เวลาออกมันจะเอาออกง่าย ส่วนปองก็เช่นกันนะครับ ปองนี้ไม้หน้าสามนะครับเฮาก็ห่อกระดาษ ห่อกระดาษแล้วก็ พอปูนหมาดๆเฮาก็ต้องดึงออกนะครับเพื่อ มันแห้งแล้วมันจะออกยากนะครับเพราะว่ากระดาษบางเกินไป ต้องห่อจักสองรอบนะครับเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์จะดีนะครับใส่ รูนี่แหละครับ ปูนมันมาดก็มาขยับออกนะครับ เราก็ ดึงออกมา ถ้าห่อกระดาษมันก็จะออกง่ายนะครับสำหรับ ปูน ก็จะเป็นรูเข้าไปนะครับรูเข้าไปลึกๆ ทำมาทะลุตรงนี้ นะครับเวลาก่อไฟนะครับควันไฟก็จะขึ้นปล่องนี้ เดี๋ยวผมเอาเหล็กแง่มานะครับว่า นี่นะครับ เอาเหล็กสอดเข้ามามึง ปล่องควันมันก็จะอยู่ นี่นะครับมันจะโผล่มา เราก็สามารถนะครับเอาทอ ทอยใยหิน ทอใยหินนาสามนะครับ เอามาสวมลง สวมลงตรงนี้ แล้วก็เอาปูนยา นะครับหลังคาเฮาสูงแค่ใดเฮาต้องการทะลุหลังคาเฮาก็ต่อ ต่อปล่องขึ้นไปนะครับเพื่อสิบ่ให้ ควัน นะครับอยู่ต่ำๆให้ปล่องควันอยู่สูงๆ ปล่องควันอยู่สูงๆเฮาก็ต้องเฮ็ด อ่า เฮ็ดหลังคา ปิดปล่องนะครับเฮ็ดหลังคาเล็กๆปิดปล่องเพื่อยามฝนจะบ่ได้ นะครับลงมาตามปล่อง เฮาก็ได้เตาแล้วครับ เตาเฮารอเอง เตานี่ นะครับประหยัดฟืน เฮาก็เอาฟืน ฟืนเฮาก็วางจังซี่แหละครับเอาใส่ไปจังซี่ ส่วนลิ้นเตาก็จะมีบักอยู่ตรงนี้นะครับเฮาวางลงมา ลิ้นเตาก็จะมาค้างตรงบักนี้ ซึ่ง จะเฮ็ดให้ ครับเตาเฮา หุง ข้าวสุกดี บ่ว่าสิเป็นฟืน เป็นถ่านนะครับ ก็จะได้ เตาที่มีประสิทธิภาพ นี่นะครับ เพื่อว่าพี่น้องอยากเฮ็ดนะครับ ก็ เฮ็ดบ่ยากหรอกครับปูน บ่พอขุ บ่ถึงกับขุหนึ่ง ก็ใส่ เหลือนิดหน่อยนะครับเหลือนิดหน่อย หลังจากเราตกแต่งแล้ว เพื่อความเนียนนะครับเราก็ตกแต่ง ตรงนี้เราก็ปาด slope ลงไปนะครับก็จะเห็นว่า slope นะครับเราเอาหม้อกระทะเอา หม้อหุงข้าวตั้งลงไป นะครับก็จะบ่มีอากาศเข้าตรงนี้นะครับควัน หม้อก็จะดำแต่ตูดนะครับส่วนด้านข้าง ตูดหม้อก็จะดำก้นหม้อก็จะดำ ส่วนด้านข้างนะครับ ควันไฟก็จะบลอดขึ้นมาเพราะว่าควันไฟถูกอากาศดูดขึ้นมาปล่องนี้นะครับ อากาศดูดขึ้นมาปล่องนี้นะครับขึ้นไปพูนสูงๆพุ่นแล้วครับ อากาศก็จะเข้าหน้าเตา นะครับก้นเตา นะครับก้นเตาตรงนี้ตรงเฮาเคลียร์ขี้เถ้าก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาเฮ็ดใส่เองก็ได้คือกัน ก็ขอให้พี่น้อง นะครับทดลองเฮ็ดมันก็แล้วกัน ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป เอาไว้คลิปหน้าพอกัน นะครับว่าสิเป็นอีหยัง อ่าว่าสิดัง ดังฟืนดังไฟใส่ลิ้นแต่แล้ว นะครับผมจะก่อไฟให้พี่น้องเมือง นะครับต่อปองขึ้นไปแล้วก็จะก่อไฟให้พี่น้อง ดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นจังใด สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ